สวัสดีค่ะทุกๆท่านกลับมาพบแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวแสงชาว starseed Lightworker เหมือนเคยนะคะ เพื่อ จัดทำคลิป ให้เป็นเส้น ประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ มาช่วยในเรื่องที่คุณ ต้องการที่จะได้ ไขข้อติดขัดที่มีอยู่ในใจหรือว่าเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่เนี่ย เจออะไรมาบ้าง แม่หมอก็ขอมาอ่านพลังงานแล้วก็มาช่วยให้คำแนะนำผ่านพี่ไพ่ ซึ่งได้รับสารมาจากจักรวาลผ่านพี่ไพ่นะคะ ก็จะมาเช็คพลังงานกันก่อนว่าตอนนี้ทุกคนเป็นใครกำลังทำอะไรกันอยู่แล้ว เจอกับอะไรอยู่ วันนี้จะได้มาอ่านไพ่ของใคร นะคะ อาจจะเป็นธาตุลมได้ เมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานธาตุ ขึ้นมา คนที่กำลังตัดสินใจ อะไรใหม่ๆ ลงมือทำ อะไรบางอย่างในการตัดสินใจ คลิปเป็นคลิป random นะคะ สามารถรับชมได้ทุกคนเลย มารับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะคะ มาดูพลังงานตัวตนของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ว่าเป็นใคร คล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะคะ The Hierophant คุณเป็นผู้มีญาณหยั่งรู้ เดินทางมาสู่กระบวนการนี้ผ่าน เรื่องราวมากมาย และก็การทำงานหนักภารกิจธาตุไฟได้ เมษสิงห์ธนูได้ Hierophant ราศีพฤษภได้นะคะ ผ่านการทำงานอย่างหนัก ที่รู้ก็คือคุณเข้มแข็งมาก เป็นบุคคลที่เป็นผู้นำ ผ่านการตัดสินใจมาแล้วว่าจะมาทำ ด้านนี้ เดินทางมาอาจจะเป็นคุณผู้ชายได้ คนที่เกิด ราศีเมษได้ นะคะ ขออีกใบสำหรับไพ่พลังงานตัวตน ของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอ หล่นมา2ใบ เทียนออกไปก่อน คุณเป็นผู้หยั่งรู้ มีทักษะและมีไหวพริบ คุณเป็นผู้ที่ เกิดมาเพื่อสร้าง ความมั่นคงและสร้างความสุข ธาตุดินได้พฤษภกันมังกร ธาตุไม้ได้เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุลมได้เมถุนตุลกุม ถ้าใช่ธาตุตรง พลังงานตรง ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อนะคะ คุณเป็น ผู้ที่มีทักษะความรู้ความสามารถ แล้วก็มีทักษะความเป็นผู้นำ อาจจะประกอบอาชีพที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการ หรือคนที่ทำงานค่อนข้างหนัก แล้วก็เป็นคนที่มี กำลังทรัพย์ ไม่ได้ขาดแคลน เป็นคนที่เต็มพร้อมแล้ว ทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน เข้าสู่กระบวนการแล้ว แล้วก็กำลังก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ๆ กำลัง ก้าวหน้าออกไปบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆ หรือต่อยอดภารกิจทางจิตวิญญาณเพิ่มมากยิ่งขึ้น พลังงานดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าจักรวาลอยากบอกอะไรกับทุกท่านที่มีพลังงานตรงที่คุณรู้สึกว่ามันตรง มาดูกันก่อนนะคะว่าจักรวาลอยากบอกว่าอะไร มีความกังวลใจอะไรคะ มีสิ่งอะไรให้กังวลใจอีก เจอบททดสอบอะไรมา ซึ่งมันจบสิ้นแล้วนะ กับสิ่งที่คุณได้เจอ คุณจะได้ไปเป็น The Sun ใต้สำรับก็ยังเป็น The Magician เส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่อะ ไม่ต้องไปกังวลแล้วนะคะ มันจบสิ้นแล้วกับบททดสอบที่คุณได้เจอมา ไม่มีอะไรหนักไปมากกว่านี้แล้ว 10 ดาบแล้วก็คือที่สุดแล้ว กับสิ่งที่คุณเจอ มันไม่มีอะไรเจ็บไปมากกว่านี้ หรือไม่มีอะไรมากระเทาะคุณได้มากกว่านี้แล้ว คุณรับไหวทุกๆอย่าง คุณหนักแน่นมากพอกับสิ่งที่คุณทำมา แล้วก็สภาพจิตใจของคุณก็คือคุณหนักแน่นมากๆ ในสิ่งที่คุณทำ คุณ เก่งมากๆแล้ว แต่การที่คุณผ่านเรื่องราวมากมายนี้มา เชื่อว่าหลายท่านอาจจะผ่านมาค่อนข้างมาก ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะ เป็นช่วงที่มีความกังวล เพราะว่าได้ตัดสินใจที่จะลงมือก้าวออกไป ไพ่ออกมาย้ำว่าคุณทำได้ และคุณก็จะประสบผลสำเร็จด้วยในสิ่งที่คุณทำ คุณเดินทางมาไกลแล้ว คุณ ต่อไปได้เรื่อยๆเลย เพราะเดอะซันน่ะ เขามีความสุข เขาเป็นเด็กที่มีความสุข เขายังเป็นเด็กอยู่ เขาพร้อมที่จะเติบโตไปได้อีก เขาพร้อมที่จะเติบโตขยับขยายไปได้อีก ไกล คุณเดินทางไปเลยกับสิ่งที่คุณลงมือ หรือสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคิดอะ คุณตัดสินใจได้เลย คุณมี ทักษะในการตัดสินใจแล้วก็มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวอยู่แล้ว ไพ่อยากจะบอกว่า ให้คุณลงมือทำได้เลย ไม่ต้อง กังวล ในสิ่งที่ จะเข้ามาอีกแล้ว เพราะมันไม่มีอะไรมากไปมากกว่านี้แล้ว ไพ่ออกมาย้ำ ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นมันถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว ไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดจะสร้างอะไรหรือทำอะไรหรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในการทำงานครั้งนี้ เชื่อว่า คุณกำลังได้รับ คุณมีพร้อมมีมากแล้วนะ อย่าไปกังวลว่าสิ่งที่คุณได้ทำมามันเหน็ดเหนื่อยมากกว่าจะมาถึงขั้นนี้ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่ง ศักยภาพคุณมีมากพอ จักรวาลเลยให้ในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เชื่อว่าพอคุณ พัฒนาศักยภาพตัวเองอะ เมื่อคุณมีความรู้และศักยภาพมากพอ เขาก็จะส่งมาให้ตามที่คุณขอ พอเข้าใจไหมคะ อย่างเช่น คุณจะกล้าใช้ไหม เด็กสักคนหนึ่งให้ไปยกของหนักๆ ทั้งๆที่คุณรู้ว่าเขาเป็นเด็ก และเขาต้องยกของหนัก เราก็ไม่กล้าที่จะให้ ก็เหมือนกันกับจักรวาล เขาไม่กล้าที่จะให้ คุณทำให้เขาเห็นเลยค่ะ เพราะว่าคุณน่ะแข็งแกร่งอยู่แล้ว คุณทำได้แล้วคุณรับมือได้กับสิ่งที่คุณทำ คุณพรั่งพร้อม อย่าไปมองในสิ่งที่คุณขาด มองให้เห็นในสิ่งที่คุณมี แล้วก็ก้าวออกไปเลย ตัดสินใจไปได้เลย ทำเลย เชื่อว่าทุกคนตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ครั้งใหญ่ ที่เข้ามา เป็นโปรเจกต์ ที่จะ ร่วมส่องแสงสว่าง เป็นการทำงาน ที่มี ผู้คนหลายคน รอรับความช่วยเหลือจากคุณอยู่ ผู้นำแสงสว่างที่ มีทั้งดำและขาวในตัว มีทั้งหยินและหยาง มีทั้ง มืดและสว่างในตัว คุณเป็นคนที่ตัดสินใจได้ คุณมีความกล้าหนักแน่น คุณมั่นคงบนบัลลังก์ที่คุณนั่ง แล้วคุณผ่านอุปสรรคอะไรมามากมาย คุณมีเกราะกำบังในตัวของคุณแล้ว ในการก้าวมาสู่เส้นทางนี้ ทำเลยค่ะ ลงมือเลยค่ะ <laughs> เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยผ่านกระบวนการนี้กันมา หนักหนาสาหัสพอควรเลยทีเดียว คุณจะได้รับชัยชนะกับสิ่งที่คุณได้ทำ คุณจะได้รับ ความอุดมสมบูรณ์ และความสำเร็จ ความ success ความ abundance ทุกๆอย่างที่คุณได้ปรารถนา เพราะคุณพร้อมรับแล้ว คุณสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้นะคะ เพราะว่าคุณน่ะมีจิตที่ละเอียดมากแล้ว พอคุณได้คิดหรือตัดสินใจอะไรไปอะ สิ่งนั้นจะเข้ามา แล้วมันเป็นการเปิดเส้นทางใหม่ๆให้กับคุณ รู้สึกว่าคุณต้องการที่จะตัดสินใจ คุณมีความคิดอยู่แล้วนะ ว่าคุณจะลงมือทำ คุณกำลังก้าว แต่มีความกังวลใจอยู่นิดนึง นิดเดียว มองให้เห็นว่ามันนิดเดียว มองให้ออกว่ามันมาเพื่อมาเป็น บททดสอบให้กับคุณ มองให้เห็น จิตมันเกิดขึ้นอะ ดับมันให้เร็ว ดับในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าไปคิดต่อ คิดฟุ้งซ่านต่อ คิดต่อยอดต่อ ก็คือ รู้ว่ามันเข้ามาในหัว ก็ปล่อยมัน สมองมันเคยสั่งการอย่างนี้มาอยู่แล้วอะ แล้วแค่เข้าไป รับรู้ รับรู้แล้วก็ปล่อยวาง รับรู้แล้วก็ปล่อยวาง ตรงนี้แหละค่ะ คุณมีจินตนาการ มี ทักษะมากมาย นำออกมาใช้ได้เลย สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มา มันได้ช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย ไม่ว่าอุปสรรคใดๆ คุณผ่านไปได้อยู่แล้ว คุณ ผ่านความเจ็บปวด ความทุกข์ยาก ความลำบากนี้ไปได้อย่างแน่นอน อะไรล่ะเข้ามา คุณได้ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะ มาด้านความคิด ก็ตาม และยังไงฉันผ่านไปได้อยู่แล้ว ให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ ความท้าทายอะไรก็ตามที่เข้ามา คุณ จัดการได้ทุกอย่าง เพราะคุณเป็นราชา คุณเป็นนายตัวเอง คุณเป็นนายความคิดตัวเอง อนาคตคุณเปลี่ยนได้เพราะปัจจุบันคุณลงมือทำอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เปลี่ยนได้เพราะความคิด อารมณ์ความรู้สึกของคุณต้องมาก่อน พอคิดปุ๊บแล้วลงมือทำ ทุกอย่างจึงจะเกิดผล ไพ่บอกว่าคุณนะคิดแล้ว ตัดสินใจและลงมือทำได้เลย สิ่งเดียวที่กำลังเหลืออยู่ก็คือการลงมือ ไพ่ความคิดขึ้นเยอะมาก ความหนักแน่น แพชชั่นมีไม้เกิด แต่ยังไม่ได้ลงมือ มองที่จะขยับขยาย มองการไกลไว้ แต่ยังไม่ได้ลงมือ พร้อมแล้ว พรั่งพร้อมแล้ว ผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายแล้ว ก่อนที่จะโดนกระเทาะไปอีกหลายๆด้าน ให้รีบลงมือก่อนนะคะ เชื่อว่า จะยังมีไปเรื่อยๆ แน่นอน แต่คุณผ่านไปได้ กับบททดสอบนะคะ มันมีเข้ามาเพื่อ ดูว่าคุณน่ะหนักแน่นพอกับเรื่องนี้ไหม พอมันเข้ามาเรื่อยๆ คุณจะไม่สนใจแล้ว เหมือนเป็นอะไรที่แบบ ก็เคลียร์ได้ แล้วยังไงกับปัญหา เพราะรับมือได้แล้ว นั่นน่ะ คือคุณ เนาะ ไม่รู้ว่าสื่อเข้าไปแล้วจะได้เข้าใจไหมกับสิ่งที่คุณได้รับรู้ ตอนนี้อาจจะเจอครับเบื่อแล้วก็สับสนได้ เบื่อสับสนกับสิ่งที่ทำ รู้สึกว่าสับสน ให้สร้างความ balance ให้กับตัวเอง ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ ในตรงนี้นะ แล้วก็ มาให้ไพ่ของแม่หมอ บอกเพิ่มเติม ดูกันว่าจักรวาลอยากบอกอะไรกับทุกท่านเพิ่มเติมคะ ดูกันนะคะ อย่าไปกังวลค่ะกับสิ่งที่ทำ คุณ มี ทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว คุณเรียนรู้มาเยอะมากแล้ว ให้มันจบแค่มิตินี้พอ ภพนี้พอ ไม่ต่อยอด พอแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว <laughs> ดูกันนะคะ ว่าจักรวาลอยากบอกอะไร มองให้เห็นตัวตนภายในของคุณ คุณเต็มพร้อม เต็มเปี่ยม คุณมีพลังเหลือเฟือ คุณได้หมายเลข 8 4 แล้วก็ 46 คล้ายๆ มองให้เห็น ในสิ่งที่คุณได้เจอหรือ ทุกๆด้าน มองให้เห็นทิศทางที่จักรวาลวางไว้ให้ มองให้เห็นว่าตัวเองมีดีอย่างไร สิ่งที่อยู่ในความรู้สึก มองให้เห็นแสงในตัว คุณเต็มเปี่ยม คุณฟูแล้ว คุณเต็มแล้ว มองให้เห็นสิ่งที่คุณมี คุณมีทุกอย่าง ความรู้ปัญญา สิ่งที่ผ่านมา การเงิน โอกาสในการทำงาน คุณภาพชีวิตที่ดี โอกาสใหม่ๆ แล้วก็ กายภาพภายนอกอ่ะ คุณมีเยอะแล้วด้วยซ้ำ เท่าที่แม่หมอเห็น คุณมีโอกาสมากมายกว่าหลายๆคนด้วยซ้ำ คุณ เต็มพร้อมในความรู้สึกแล้ว จงกล้าที่จะ ก้าวออกไปทำ ภารกิจของคุณ แม่หมอเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วก็คุณเก่งมากๆแล้ว ในการเข้ามาสู่เส้นทางนี้ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ อนาคตของคุณเปลี่ยนจากการที่คุณลงมือทำในปัจจุบัน แม่หมอมาอ่านไพ่ เพื่อช่วยให้คุณมองเห็นและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการลงมือทำ มองให้เห็นว่าอนาคตที่จะไปนั้นคือความสำเร็จ อย่างแน่นอนที่คุณจะได้รับ กลับมาทำสมาธิ กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ มาอยู่กับความคิดและก็สติปัญญาที่คุณมี มองให้เห็นว่าจักรวาลมอบอะไรให้คุณ มองให้เห็นว่า ทิศทางที่จักรวาลมอบให้นำคุณไปเส้นทางไหน คุณมีพลังในตัวอยู่แล้วในการออกมาเป็นผู้ให้ จงเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับอย่างสง่าผ่าเผย เชื่อว่าการเปิดไพ่ครั้งนี้ <coughs> จะได้ให้ข้อมูลของใครหลายๆคนเลยที่เข้ามารับฟังได้เป็นกุญแจ ให้คุณได้ไปปลดล็อก แล้วก้าวต่อไปในการทำภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณมากยิ่งขึ้น ใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรสามารถ คอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์แม่หมอได้ แม่หมอ ตอนนี้กำลังจัดทำ โปรเจกต์ก็คือ ให้ทุกท่านถามมาได้1คำถาม แม่หมอเปิดไพ่ให้ฟรี1คำถาม แอดไลน์แล้วก็ ตั้งคำถามมาได้เลย แม่หมอก็จะเข้าไปตอบทุกๆคำถาม ให้เวลาแม่หมอในการอ่านด้วยนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน แม่หมออ่านไพ่ให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย1คำถาม ยินดีมากๆค่ะที่ได้ร่วมทาง ยินดีมากๆค่ะที่ได้เปิดไพ่ให้อ่าน ขอบคุณสำหรับการรับฟังและขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป แล้วก็ในทุกๆแพลตฟอร์มที่แม่หมอได้ทำ ไม่ว่าจะใน TikTok IG แล้วก็เพจ เดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานจะสร้างกลุ่ม แต่ ขอดูก่อนนะคะ เพราะทุกอย่างเป็นพลังงาน อยากให้ได้รับพลังงานดีๆกลับไป แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ